วันนี้น้องบีญ่าทำอะไรคะ น้องบีญ่าทำอะไร
ได้สักคน
น้องบีญ่าตักลูกอ๊อด
ด้วย
น้องบีญ่าตักลูกอ๊อดใช่ไหมคะ โอ้ ลูกอ๊อดเยอะแยะเลย
ตัวที่ตกลงไป
อันนี้เอามาจากไหนลูกอ๊อด ลูกอ๊อดเอามาจากไหนคะ โอ้ พ่อเอามาให้เนาะ โอ้ ไหน ไหนดูสิ ไหน ไหน ไหนเอามาโชว์ดิ เอามาโชว์ดิ ไหนมาโชว์ จับขึ้นมาโชว์ดิ ตัวใหญ่ไหม ไหนพี่แก้มกับพี่บีญ่าเอาขึ้นมาโชว์ดิ ตัวใหญ่ไหมคะ ไหน ว้าว
เป็นตัว
ไหน ไหนดู
มันเป็นอย่างนี้
โอ้ ตัวใหญ่จังเลย
ตัวน้อย ทุเรียน
โอ้ ออกคารังแล้ว ลูกอ๊อด นี่ นี่ โอ้
ขึ้นมาแล้ว
ไหนพี่บีญ่า พี่บีญ่าออกจากไหน จากถังนี้นะ
ใช่
โอ้ กับพี่แก้ม โอ้
น้ำออกมา
โอ้ เห็นไหมคะ
เฮ้ย ตัวเล็กจิ๋ว
ไหน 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 ตัวเล็กจิ๋ว โอ้ มีตัวเล็กจิ๋วติดมาด้วย เออ ติดมาด้วยเนาะ
เอาตัวนี้ไหม นี่
ไหนพี่แก้ม พี่แก้ม พี่แก้มดูสิ ตัวใหญ่มันใหญ่ขนาดไหน เท่านิ้วโป้งไหม
ประมาณนี้
ไหน ไหน เอามาดูให้พ่อดูหน่อย
เอ้ย ขนุน
ให้พ่อดูหน่อย ไหนดูสิ ให้พ่อดูหน่อยดิ ไหนเอาขึ้นมาดู เอายกขึ้นมา เอาจับสองมือ จับสองมือ พี่แก้มจับสองมือ จับสองมือค่ะ สองมือ เอาแบบนั่นน่ะ จับดีๆ จับดีๆ โอ้ จับดีๆ เร็วๆ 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 ไหนดูสิ อ่ะ น้องบีจับด้วย น้องบีจับด้วย น้องบีจับด้วยค่ะ ไหนดูสิ โอ้ย จับได้ไหม โอ้ น้องบีดูดิ น้องบีดู โอ้ย จับไม่อยู่ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ น้องบี ไหน ไหนดูสิ น้องบี โอ้ นี่มาแล้ว
ได้สี่ตัว
โอ้ ได้สี่ตัว
ได้สาม
สามตัว เหลือสองตัวเองนะว่าได้สี่ตัว
โอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไหน มันเป็นอะไรคะ ไหน เอาออกมาให้หมด เอาออกมาให้หมด เอาออกมาจากถังให้หมดเลย เออ เอามาหมดเลย
ตักเอง
ไหนดูสิ ไหนดูสิ โอ้ พี่แก้ม พี่แก้มเอาขึ้นมาอีก เอา ไหน ไหน อย่าเพิ่ง หนูอย่าเพิ่งเท อย่าเพิ่งเท ตักมาใหม่สิ เป็นลูกอ๊อด 20 วันเนาะ ออกขาแล้ว อันนี้ดู อันนี้พ่อดู อู้ ตัวใหญ่จังเลย อู้
อ้วนมาก
อ้วนมากเลย จัมโบ้เลย
อยากได้ตัวนี้
ไหน ไหนดูสิ ไหน โอ้โห อ้วนมาก
ว้าว
ไหน เอาสองคนเลย แบมือ แบมือสองมือเลย เออ เอาใส่อุ้งมือเลย น้องบีด้วย น้องบีด้วย เอาน้องบีด้วย หนึ่ง สอง อู้ อู้ ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่กว่านิ้วมือพี่แก้มอีกเนาะ อู้ ชื่อเจ้าอะไร ตั้งชื่อให้น้องว่าอะไรนะ
ตัวเล็กของหนูชื่อขนุนกับทุเรียน
โอ้ ขนุนกับทุเรียน
นี่ นี่ขนุน ทุเรียน ทุเรียน
อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมอะไรนะ อย่าลืมกดติดตามช่องอะไรนะ แกรมมี่บีญ่า channel นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ โอ้ ลูกอ๊อดสวยมากเลย
ตัวนี้ขา ตัวนี้เป็นแผล เบียร์ ตัวนี้ขาแดง